มันไม่จำเป็นจะต้องคมทั้งหมดนะครับ ยิ่งเป็นท้องด้านในเลยนะครับเนี่ยถ้าเราเอาไว้คมมากๆครับนี่ถ้ากรีดไม่เก่งก็มีโอกาสบาดได้ง่ายเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ตามคำขอนะครับ ผมก็จะ มาแนะนำนะครับ วิธีการลับมีดในสไตล์ของผมนะครับ เอาเป็นว่าผมมาแนะนำดีกว่าครับอย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับ เพราะว่า พี่ๆน้าๆอานะครับ ที่มีประสบการณ์เรื่องยางพาราเรื่องมีดกรีดยางมันเยอะแยะนะครับ มีดที่ผมจะมาใช้ ในการแนะนำในครั้งนี้นะครับ ก็นี่นะครับ เป็นมีดทรงแมคโครนะครับ ใบสแตนเลสนะครับ เป็นมีดยี่ห้อจริงๆแล้วด้ามแท้จริงเลยเขาเป็นมีดยี่ห้อตองเก้านะครับ ด้ามเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นใบสแตนเลส แต่คราวนี้ด้ามผมไม่ต้องการด้ามหนักๆนะครับ ผมไม่ต้องการคอหนักๆผมก็เลยไปเอาคอยี่ห้อตองห้ามาใส่นะครับ เนี่ยแล้วก็ย่นนะครับ มีอยู่แค่นี้เองนะครับดูนะครับ ทางข้อศอกก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ย นี่ครับสั้นนิดเดียวเบานะครับ ผมชอบมีดเบาๆนะครับ ถ้า ช่างคนไหนนะครับ หรือว่าที่ไหนนะครับทำมีดทรงแมคโครให้มีน้ำหนักเบาได้ คอเบาๆได้นะครับ ติดต่อมานะครับ ผมจะซื้อนะครับ แล้วผมก็จะมาลองรับแล้วรีวิวให้ฟรีๆเลยนะครับ เนี่ยเพราะตอนนี้นะครับ มันมีแต่ทรงแมคโคร แต่ว่า ผมไม่ชอบคอนะครับ คอมันหนัก ผมเป็นคนที่ผมกรีดยางแบบกระตุกนะครับ ไม่ได้ลากก็เลยไม่ชอบคอหนักๆครับมันกระตุกไม่ค่อยไปเมื่อยปวดขาปวดแขนด้วย นี่ครับวันนี้ วิธีแนะนำของผมนะครับคือผมจะเริ่มตั้งแต่นี่นะครับ เริ่มตั้งแต่ที่มันไม่เป็นทรงเลยนะครับ เนี่ยมันไม่มีเดือยเลยนะครับ ดูรูปดูนะครับ ไม่มีคมนะครับ ไม่มีเดือย เอาเป็นว่าเราจะเริ่มตั้งแต่แรกกันเลยนะครับ หมายถึงว่า เหมือนกับว่าเราไปซื้อจากร้านมานะครับ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้ แต่นี่มันเป็นมีดเก่านะครับ เพียงมันเดือยหักแล้วผมก็ เอาหินเจียรับให้มันไม่มีทรงนะครับ แล้วเราจะได้เริ่มกันใหม่ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่คิดจะลับมีดครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าลับยังไงให้เร็ว ให้เอาไปกรีดได้วันนี้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเอาหินนั่งใสกันเป็นวันๆแบบเมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มันบางคนเขาก็จะใช้ หินเจียนะครับ หินเจียก็ได้นะครับ เป็นใบกระดาษทรายนะครับ แล้วก็เป็นใบอีกใบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ บางคนเขาจะใช้เป็นหัวบอสนะครับ ยิง แต่ส่วนใหญ่นะครับ หัวบอสที่เขาใช้ยิงใช้เขาเอาไว้ใช้ กับหัวที่มันเป็นหัวเพชรนะครับ เขาเอาไว้ใช้กับพวกอลูมิเนียมนะครับ เอาไว้พวก แยงเสื้อแยง แยงคอนะครับแยงคอท่ออะไรแยงคอลูกสูบอะไรเงี้ยเพราะว่า ไอ้ตัวนั้นมันเป็นอลูมิเนียมครับมันจะกัดง่ายแต่อันเนี้ยมันเป็นพูดง่ายๆมันเป็นพวกเหล็กเป็นพวกอโลหะนะครับ มันจะคนละอย่างกันนะครับ ผมก็เน้น ถนัดไปทางหินเจียมากกว่านะครับผมชอบหินเจียมากกว่าเพราะว่า อันดับแรกคือสะดวกสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ออก แล้วก็ใบหินเจียมันถูกนะครับ เนี่ย ใบอันนี้น่าจะ25 บาทแล้วก็จะมีใบบางอีกใบหนึ่งครับ ผมเอาใบบาง นี่ครับใบบางก็จะเป็นใบลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ15 บาทเองครับเนี่ย15 บาทก็รับได้หลายเล่มนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับสำหรับมีดกรีดยาง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่มันไม่เป็นทรงเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่คิดจะหัดลับมีดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นทรงก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดนี่ออกก่อน ทรงของผมนะครับก็จะเน้นเป็นทรง หัวธนูเหมือนเก่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ รูปทรงครับ ช่วงท้องของมีดนะครับ เขาก็จะเฉมาด้านหลังครับแล้วตรงนี้จะแหลมๆขึ้นนะครับ นี่ครับ เราได้ทรงแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับนี่ครับ <laughs> ได้ทรงแล้วครับเรายิ่งใบสแตนเลสเลยครับมันมีความเงาอยู่แล้วครับมันจะรับง่ายกว่านี่ครับ พวกขนแมวขนอะไรครับมันจะเรียบมากเลยครับแต่ ความยากของสแตนเลสนะครับคือรับยาก รับให้คมยากครับเพราะว่าเขาจะมีคุณสมบัติแข็ง เพราะมันเป็นอะโลหะนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสแตนเลสนะครับไม่เหมือนกับเหล็กนะครับเขาไม่ขึ้นสนิมนะครับคุณสมบัติเขา แข็งมีความแข็งมากครับแต่รับคม ยากกว่าเหล็กนะครับเหล็กรับง่ายกว่าครับแต่ก็จะสึกเร็วกว่า นี่ครับเดี๋ยวเราเนี่ยพอได้รูปทรงแบบหัวธนูแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยนะครับเฉมาด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาขึ้น เดือยแล้วครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน <coughs> ไปหินเจียก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวจับเวลากันดูเลยนะครับ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเร็วหน่อยเพราะว่า มีมันถูกรับบางแล้วนะครับมันก็จะง่ายหน่อยครับ เนี่ยแนะนำเวลาเจียนะครับ ให้ข้อมือแข็งๆแล้วก็ใส่แว่นตาเลยครับเพื่อปลอดภัยครับ นี่ครับอันนี้ใบจะบางนะครับ เพื่อเราจะรับแบบนี้นะครับเข้าร่องนี้ เข้าร่องนี้นะครับพลิกแบบนี้นะครับ ขึ้นบางนะครับแต่คราวนี้ผมจะเอาให้มันขึ้นรูปเดือยก่อน นี่นะครับ นี่นะครับไม่ถึง2 นาทีนะครับเนี่ย เดือยขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับเนี่ยเดือยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็รับแหลมแป๊บเดียวนะครับเนี่ยรับแหลมครับแทงแป๊บเดียวครับเนี่ยขึ้นมาแล้ว นะครับเรียบร้อยนะครับเนี่ย ทรงได้แล้วนะครับ เนี่ยง่ายมากเลยนะครับดู แหลมแล้วนะครับดูนะครับให้เห็นเลยนะครับ แต่ยังมีความหนา เดี๋ยวเราจะมารับบางกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับปางจนขึ้นด้านหลังแล้วนะครับนี่นะครับ วิธีการลับ มีดด้วยหินเจียนะครับ คือเราอย่าแช่นะครับให้ยกขึ้นสายไปสายมายกขึ้นสายไปสายมาครับอย่าแช่จนดำนะครับ แต่คุณสมบัติของเหล็กมันจะเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย แล้วเราก็ลองลูบดูนะครับ พอมันขึ้นคมด้านหลังแล้วแสดงว่าบางแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยได้ทรงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราใช้ ใบกระดาษทรายรับอีกนิดหน่อยนะครับแล้ว เราก็ มาใช้หินลับมีดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ได้บางได้ทรงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา ขึ้นบางกันอีกทีนะครับด้วย หินเบอร์200นะครับนี่นะครับ ใช้หินเบอร์200นะครับ ขึ้นให้เป็นรูปเดือยนะครับให้เป็นรูปทรงนะครับ พูดง่ายเรารับแผลให้มันเนียนเลยนะครับ คลิปนี้ไปยาวๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่ตัดต่อเสียงออกนะครับเพื่อให้เห็นเลยนะครับว่า ลับมีดมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ อันนี้มันเป็นใบสแตนเลสจะรับยากกว่านะครับ ไม่เหมือนใบ ที่เป็นโลหะนะ นี่ครับเริ่มเป็นทรงแล้ว อุ้ย กล้องเปลี่ยนทาง แป๊บนึงนะครับ โอเค นี่ครับรับแบบนี้ไปก่อนครับ ใส่ไปใส่มาไปก่อนครับ เดี๋ยวพอมันได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วเราค่อยขึ้นคมนะครับ เนี่ยเรารับแผลให้เนียนเลยครับเน้นการรับด้านในของมีดนะครับการรับมีดกรีดยางนะ เน้นการรับด้านในนะครับเราไม่จำเป็นต้องรับด้านนอกนะครับ เพราะมันจะเป็นคมที่ออกด้านนอกอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เหมือน มีดที่เราใช้ทั่วไปนะครับที่มันต้องมีคมสองคมนี่มันเป็นแค่คมข้างเดียวนะ ทรงเดยก็ให้มันแหลมๆหน่อยนะครับ เพื่อให้จิกง่ายหน่อย แล้วที่สำคัญนะครับ มีสไตล์ผมนะครับ คมข้างเดือยเนี่ยครับต้องบางและคมที่สุดนะครับ เพื่อให้งัดเปลือกบาง ให้งัดเปลือกไม้ได้ให้ได้บางที่สุดคมที่สุดนะครับ คมข้างเดือยเนี่ยครับสำคัญนะครับ ท้องมีดนะครับ มันโดนเปลือกยางก็แค่นี้นะครับ ไม่เกินครึ่งท้องนะครับเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องคมทั้งหมดนะครับ ยิ่งเป็นท้องด้านในเลยนะครับเนี่ยถ้าเราเอาไว้คมมากๆครับนี่ถ้ากรีด ไม่เก่งก็มีโอกาสบาดได้ง่ายเลยนะครับ ก็เมื่อกี้พอดีแบตโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันหมดนะครับเสียดายเลยผมว่าจะไม่ตัดต่อนะครับ จะให้มัน ยาวไปเลยนะครับ เพื่อให้รู้กันไปเลยนะครับว่ามันคม ได้ภายในคลิปเดียวจริงไหมครับ จะลองเลย นี่นะครับมันก็อาจจะไม่ได้คมเท่ากับใบเหล็กนะครับเพราะว่าผมเองก็ ชอบเป็นเหล็กมากกว่านะครับ ก็นี่นะครับ ใช้ได้นะครับผมเก็บเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลับภายในไม่เกิน ชั่วโมงนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ อย่างที่เห็น นี่นะครับสำหรับใบสแตนเลสนะครับทรงแมคโครนะครับ ก็คมอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยครับ เป็นเทคนิคของผมนะครับ เทคนิคส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปใช้กันได้นะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่คมมากนะครับ ถ้าคมมากกว่านี้นะครับ แทบจะไม่ต้องออกแรงนะครับ แค่กระตุกนิดเดียวก็ออกนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เอาเป็นว่าผมมาแนะนำแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีการสั่งสอนหรือว่า ผมก็ไม่ได้ครูบาอาจารย์อะไรนะครับ ก็เป็นแค่คน ตัดยางปกตินะครับ มีลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยนะครับ ก็นี่ครับ อาวุธหลักๆเลยก็คือ หินเจียนะครับ มี2ใบครับ มีใบกระดาษทราย กับใบตัดนะครับ ใบบางนะครับ15 บาทเองครับ แล้วก็ หินลับมีดนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ เนี่ยผมคิดว่าผมลับเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่เกิน40 นาทีนะครับ ก็นี่ครับ ได้แบบนี้นี่ครับ ร่องจะต้องขาดครับ ไม่มีฝุ่นเลยครับดูนะครับ ก็ สำหรับมีดตัดยางครับว่าทำไมต้องคมนะครับ ผมเองนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวผมนะครับ ผมเคยตัดยาง7 คืนนะครับ ได้100 กิโลนะครับ ผมคิดว่ามีดผมอะคมที่สุดละ แล้วผมมาเจอ ตอนนั้นอะผมไม่สบายนะครับ ก็เลยหยุดตัดไปให้แม่ยายมันตัดนะครับ แม่ยายผมเนี่ยเขาประสบการณ์เยอะนะครับเขาตัดมาตั้งแต่อายุ15-16คือตอนนี้เขา60แล้วนะครับ มีดที่เขาใช้นะครับ เป็นใบเหล็ก เพื่อนๆรู้ไหมครับเขาตัดยาง2 งวดนะครับ งวดละประมาณ120 โลนะครับ ทั้งที่แปลงยางแปลงเดียวกันนะครับ หน้าหนาวก็เหมือนกันนี่ครับ อันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่วิธีการตัดนะครับ การกระตุกแล้วก็มีดกรีดยางนะครับสำคัญมากนะครับ ต้องคมต้องเฉียบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ให้เพื่อนๆนำไปใช้เป็นแนวทางนะครับ ก็ไม่ผมก็ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวงวดหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปที่ร้านนะครับ แล้วก็ไปเลือกซื้อมีดกันเลยนะครับ ว่าผมมีวิธีเลือกซื้อมีดแบบไหนนะครับ ร้านที่ผมไปซื้อนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นร้านใหญ่นะครับ มีให้เลือก เอาเป็นว่าเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ